การจะเดินทางเข้าไปในเมืองจะต้องผ่านเขาเพื่อจะข้ามไปอีกฝั่งในสมัยก่อน เป็นเรื่องที่ยากลำบากสำหรับชาวบ้านมาก ยามเจ็บไข้หรือมีธุระจำเป็นขึ้นมา จึงต้องเสี่ยงภัยอันตรายทั้งจากโจรป่าและสัตว์ร้ายตลอดเส้นทางที่ผ่านไป ในสมัยนั้นมีทั้งนักศึกษาและประชาชนมากมาย ที่หนีภัยจากในเมืองเข้าไปอยู่ในป่า ไม่รู้ว่าฝ่ายไหนเป็นฝ่ายไหน ฝ่ายไหนดีไม่ดี เพราะต้องเอาชีวิตรอดจากการหลบหนี อาศัยอยู่กันเป็นกลุ่มแบบหลบๆซ่อนๆ และไม่มีความชำนาญอะไรมากในเรื่องของป่า แต่ชาวบ้านที่หลังเขาแห่งนี้ไม่ต้องเสี่ยงภัยอันตรายจากกลุ่มคนทั้งสองกลุ่มนี้แต่อย่างใด ต่างจากหมู่บ้านอื่นที่อยู่ตามแนวเขาห่างออกไปอีกด้าน เนื่องจากทำเลที่ตั้งของหมู่บ้านแห่งนี้เป็นเขตที่มีผืนป่าแน่นหนา และเป็นที่อยู่อาศัยของเสือโคร่งดุร้ายมากมาย ที่มักจะออกมาหากินอยู่บริเวณใกล้ๆที่อยู่อาศัยของมันเอง ที่มีสัตว์ป่าอยู่อย่างชุกชุมโดยไม่ต้องพยายามอะไรมากนัก แต่ชาวบ้านที่นี่ก็สามารถเอาตัวรอดจากสัตว์ร้ายพวกนี้ได้ จากสิ่งที่เรียนรู้และเติบโตมากับมัน และซึมซับมาจากรุ่นสู่รุ่นจากบรรพบุรุษ แต่สิ่งที่สร้างความยากลำบากมากก็คือ การที่จะต้องเดินขึ้นเขาเพื่อจะข้ามไปอีกฝั่งเท่านั้น หากว่าจะเดินอ้อมเขาไปนั่นคงจะเป็นเรื่องยากกับเวลาและระยะทางที่มากขึ้น เพราะจะทำได้แค่เพียงเดินเท้าเท่านั้น และสิ่งที่พบเจอกันบ่อยมาก ก็ช่วงที่เริ่มมีคนหนีภัยเข้ามาใหม่ๆ คนพวกนี้ได้กลายเป็นเหยื่อของเสือมากมาย เหลือแต่ซากไว้ให้ชาวบ้านเห็น เพราะไม่รู้ว่าป่าที่เข้ามาหลบซ่อนตัวนี่ เป็นดงที่อยู่ของเสือ ส่วนพวกที่หนีรอดไปได้ ก็ไปอยู่ในป่าแถบหมู่บ้านที่ไกลออกไปนั่นเอง คนที่หลงเข้ามาก็ยังมีอยู่เรื่อยๆ ช่วงแรกๆยังมีเจ้าหน้าที่ตามไปไล่ล่าเข้ามาด้วย แต่พอเข้ามาเจอกับเสือที่มีอยู่อย่างชุกชุม จึงได้ล่าถอยออกไปในที่สุด ตาจกที่สมัยนั้นเคยอาศัยอยู่ที่หมู่บ้านแห่งนั้น แกเป็นลูกชายของผู้ใหญ่บ้าน ช่วงวัยเด็กก็เคยตามพ่อเดินทางข้ามเขา เข้าไปซื้อของกินของใช้ที่จำเป็นในอำเภอ และประสบพบเจอเข้ากับเสือตัวเป็นๆเกือบทุกครั้ง แต่ก็ไม่เคยได้รับอันตรายอะไรจากเสือเลยแม้แต่น้อย พ่อของตาจกนั้นก็มีวิชาดีๆเหมือนกับชาวบ้านทุกคนที่นี่ ตัวตาจกเองก็เริ่มเรียนรู้วิชาอาคมและความรู้ในการเดินป่าไว้บ้างแล้ว ครั้งที่ตาจกจำได้ไม่เคยลืมเลยก็คือ ขณะที่มุ่งหน้าไปเกือบจะถึงกลางป่า ก็เจอเข้ากับหนุ่มวัยรุ่น รุ่นราวคราวเดียวกันกับแก คาดว่าคงจะเป็นนักศึกษาที่หนีภัยเข้ามา วิ่งหน้าตาตื่นเข้ามาขอความช่วยเหลือ จากตาจกและพ่อของแก ร่างของชายหนุ่มนั้นเปียกโชกไปด้วยเลือด และรอยกรงเล็บบาดลึกเข้าไปตามร่างกายหลายแห่ง แล้วก็ชี้ไม้ชี้มือไปทางที่ตนนั้นวิ่งมา ร้องบอกว่าเสือ เสือ ช่วยผมด้วยครับ เสือมันจะกินผม ปืนที่อยู่ในมือของพ่อกับตาจกก็ยกขึ้นเตรียมป้องกันตัว เมื่อสำรวจไปรอบๆแล้วก็ไม่เห็นว่ามีเสือหรือสิ่งผิดปกติอะไร ก็เลยช่วยกันทำแผลให้กับชายหนุ่มนั่น ชายหนุ่มนั่นก็เล่าเรื่องราวของตนกับเพื่อนอีกสองคน ที่คงจะถูกเสือนั่นฆ่าตายไปแล้ว ว่าเป็นนักศึกษาที่หนีภัยเข้ามาจริงๆ โดยไม่คิดว่าป่าที่เข้ามานี่เป็นดงของเสือเลยแม้แต่น้อย พ่อของตาจกก็บอกว่านี่ถือว่าโชคดีอย่างมากที่รอดจากเสือมาได้ เพราะมันคงได้เหยื่อคือเพื่อนทั้งสองคนแล้วนั่นเอง เมื่อเห็นว่าชายหนุ่มนั่นคงจะเดินทางต่อไปไม่ไหวแน่ พ่อของตาจกจึงสั่งให้ตัดเอาไม้เล็กๆที่พอหาได้แถวนั้น ขึ้นไปมัดห้างให้พอได้พักกันได้ทั้งสามคน เสร็จเรียบร้อยก็สั่งให้พาชายหนุ่มนั่นปีนขึ้นไปนอนพักเสีย และห้ามพากันลงมาเด็ดขาด พ่อของแกก็แบกปืนเดินหายเข้าไปในป่า ครู่ใหญ่ๆก็มีเสียงปืนดังขึ้นจนชายหนุ่มนั้นสะดุ้งสุดตัว ตาจกต้องบอกว่าพ่อของแกคงจะยิงสัตว์เพื่อนำมาเป็นอาหาร เจ้าหน้าที่คงไม่กล้าเข้ามาถึงที่นี่ได้หรอก สักพักก็เห็นพ่อของแกหิ้วเอาไก่ป่ามาคู่หนึ่ง คงจะอยู่กันเป็นคู่ก็เลยถูกลูกตะกั่วตายพร้อมกัน ไม่เสียทีจริงๆ หลังก่อไฟย่างไก่กินกันเสร็จเรียบร้อย พ่อก็สั่งให้ตาจกกับชายหนุ่มนั่น ปีนขึ้นไปนอนเอาแรง พรุ่งนี้เช้าจะพากันไปส่งที่หมู่บ้านอีกฟากหนึ่ง จะได้ไม่ต้องกลัวเจ้าหน้าที่และเสือพวกนั้นอีก เวลาล่วงเข้ากลางดึก ชายหนุ่มนั่นก็เกิดร้องขึ้นมาเสียงดัง พวกมึงยังไม่ตายเหรอ กูอยู่บนนี้ กูอยู่บนต้นไม้นี่ ปีนขึ้นมาสิ ตาจกสะดุ้งรู้สึกตัวขึ้นมา พ่อแกเห็นก็บอกว่าคงจะเพ้อเพราะพิษไข้จากบาดแผล แกก็เลยนิ่งไป ปล่อยให้ชายหนุ่มนั่นเพ้อต่อไปอีก แต่จู่ๆก็ได้ยินเสียงฝีเท้าเหยียบย่ำอยู่ใต้นั่งห้าง เสียงฝีเท้านั่นดังชัดเจนแต่ไม่เห็นเจ้าของเสียง คงมีไม่ต่ำกว่าสอง แต่ไม่รู้ว่าเป็นอะไร ตาจกเกิดอาการกลัวขึ้นมา ขณะที่พ่อก็ยังคงเฉยๆนั่งเหมือนไม่ได้ยินเสียงนั่น ชายหนุ่มนั่นก็ยังคงเพ้อไม่หยุด เสียงเท้านั่นหยุดลง เพียงครู่เดียว ก็มีเสียงเหมือนมีอะไรกำลังปีนขึ้นมาบนนั่งห้าง มองไปที่พ่อก็ยังคงนั่งนิ่ง แต่ปากเหมือนกับบ่นอะไรพึมพำอยู่ เสียงตะเกียกตะกายที่ปีนขึ้นมานั่น ใกล้จะถึงตรงที่เป็นห้างเข้ามาเต็มที ตาจกมีเหงื่อผุดขึ้นมาเต็มหน้าอย่างไม่รู้ตัว เห็นพ่อขยับตัวส่องปลายปืนลงไป ก่อนจะเหนี่ยวไกเสียงดังสนั่น ปัง เสียงบางอย่างหนักๆหล่นตุบลงกระแทกพื้น และมีเสียงของอีกสองเสียงเหมือนวิ่งกระโจนออกไปคนละทิศละทาง หายเข้าป่าไป ตาจกกับชายหนุ่มสะดุ้งเพราะเสียงปืนที่ดังสนั่น กระซิบถามพ่อว่าอะไร พ่อก็บอกว่าเสือ เสียงหล่นลงไปคงจะตัวใหญ่ไม่ใช่เล่น พอได้ยินคำว่าเสือ ชายหนุ่มก็เกิดอาการกลัวขึ้นมาอีก พ่อก็บอกว่ามันทำอะไรเราไม่ได้หรอก ไม่ต้องกลัว รุ่งเช้าทุกคนก็เห็นร่างเสือโคร่งนอนตายอยู่ใต้ห้างนั่น สภาพที่หน้าข้างซ้ายนั้นแหว่งหายไปบางส่วน จึงได้พาชายหนุ่มนั่นเดินทางย้อนกลับเข้ามาที่หมู่บ้านของตน เพื่อให้รักษาตัวให้หายเสียก่อน พ่อก็ได้เดินทางย้อนกลับไปเข้าในเมืองคนเดียว กลับมาก็พาชายหนุ่มนั่นเดินทางไปฝากไว้ที่หมู่บ้านอีกหมู่บ้าน ที่ห่างไกลและปลอดภัยจากเจ้าหน้าที่และเสือพวกนั้น ต่อมาตาจกจึงได้เรียนรู้เรื่องเกี่ยวกับเสือมากขึ้นจากพ่อ ในครั้งนั้นที่มองไม่เห็นเสือ เพราะมันมืดมาก แต่พ่อก็สัมผัสจากเสียงและกลิ่นสาบของมันแทน เพื่อให้แน่ใจตำแหน่งของเป้าหมาย ก่อนที่จะยิงออกไปเพื่อไม่ให้พลาด ความมืดในป่านั้นอาจนำไปสู่ความตายได้ง่ายๆ หากมองอะไรไม่เห็นและมีแสงสว่างส่อง พ่อจึงได้สัมผัสส่วนอื่นแทนนั่นเอง และหากว่ามีภัยกำลังคืบคลานเข้ามา ก็จงอย่าลืมแผ่เมตตาให้ทุกครั้ง ก็จะช่วยให้มีสติมากขึ้น